ร้าน Nemo Shop ร้านบริการขายไอเทมต่างๆในแมป Pet Simulator 99 มีทั้งการขายเพชร ทั้งสมุด enchant และสัตว์เลี้ยงหิวต่างๆ อีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในแมป Anime Last Stand นะครับผมทุกคนก็เป็นแมปนะครับแนว Tower Defense นะที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับเป็นเกี่ยวกับอนิเมะเนาะคือแมปนี้เนี่ยทุกคนคือเหมือนแบบคนเขาเนี่ยก็เริ่มเข้ามาเล่นเนี่ยคือฮิตกันมากๆเนาะแล้วเขาบอกว่าระบบอะไรดีนะครับสามารถแบบเลือกให้ตัวละครเราจะไปสายไหนก็ได้นะครับผมได้ยินผมโอ้โหโคตรตื่นเต้นเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็คือแบบว่าเพื่อนผมมาบอกตอนแรกผมไม่รู้เลยแม่งมีแมปไหนเปิดใหม่กับเขามาผมไม่รู้เลยนะครับอันนี้ก็ไอ้ต้นบอกมานะผมก็เลยลองเข้ามาเล่นดูนะครับมันก็พอใช้ได้นะครับแต่นี่ผมเอารหัสลองมาเนาะแล้วก็ไล่เช็คโค้ดว่าเหลือโค้ดอะไรบ้างนะครับทุกคนนะคือผมใส่โค้ดไปทั้งหมดเนี่ยทุกคนผมเนี่ยได้มาทั้งหมด 8,800 Emerald นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะโอเคไหมก็จะไปรับชมเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วความเข้ามาทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go โอเคครับทุกคนแล้วสำหรับโค้ดเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยจะทิ้งให้ทุกคนใต้ล่างนะครับก็เอาไปใส่กันได้เนาะก็เป็นโค้ดที่ผมเนี่ยคัดมาไว้แล้วนะครับผมหรือบางโค้ดตกหล่นไปต้องขออภัยด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยนะฮะมาแนะนำระบบเบื้องต้นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคก็ทางซ้ายมือเนี่ยนะครับของเราเนี่ยก็จะมี unit นะครับ TP item code นี่ครับ quest นี่ฮะประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ trading เนี่ยตอนนี้นะครับยัง coming soon อยู่นี่ครับยัง coming soon อยู่ทุกคนยังไม่มาไม่เทรดตัวไม่ได้โอ้โหเศร้าใจโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยก่อนเริ่ม unit เดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มมาสักตัวก่อนนะครับโอเคขอสุ่มสักตัวหนึ่งโอ้โห โอ้สุ่มทีได้ตัว epic สงสัยวันนี้ดวงมันจะมาเว้ยเนี่ยครับโอเคเราไปดูที่ unit นะครับ unit นี่ก็คือตัวละครของเรานั่นเองนะครับก็คือเราเนี่ยจะสามารถเนี่ยครับเอา unit ไปเนี่ยได้ประมาณ6ตัว6ตัวเลยทุกคนนะเนี่ยมันก็จะมีแยกให้ตัวเงินตัวอะไรใช่ไหมเนี่ยคัด <laughs> เปิดคัดกรองแต่ไปกูเปิดคัดกรองไม่ได้หรือตัวละครกูน้อยเกินไปเนี่ยครับโอเคทุกคนเนี่ยครับตัวละครเนี่ยครับเราก็สามารถกดที่ตัวละครได้เนาะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเหมือนย่อยทิ้งว่ะ นี่ครับไม่เอาดีกว่าโอเคแล้วเราเนี่ยมาตรงนี้ครับทุกคน skill เนี่ย skill tree เหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร skill ต้นไม้นะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้ทุกคนดูนี่นะครับพวกนี้เนี่ยทุกคนก็คือว่าเวลาอัพไปเนี่ยทุกคนตัวละครของเราเนี่ยนี่ครับก็จะแบบเป็น skill ที่เราอัพเลยนะเนี่ยนี่ damage นะครับระยะนะครับแล้วก็ SPA อะไรพวกนี้นะครับมันจะบวกลบแล้วก็ดูเลยว่าเราอยากได้อันไหนนะครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันมีให้อ่านเลยนะ เนี่ยดูดิอันนี้เป็น เหมือนแบบ critical damage ใช่ไหม ดูดิเนี่ยเราอัพมาเป็นแบบต้นไม้ยาวลงมานี่ครับแล้วเงื่อนไขมันก็อยู่ด้านซ้ายเห็นไหมอันนี้ต้อง kill 25,000 ตัวอะไรเงี้ยเราก็จะอัพได้เป็น skill ไป เห็นไหมทุกคนเนี่ยอัพมาถึงด้านล่างอะไรอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย critical damage โอ้โห โคตรเอาอ่ะทุกคนแบบนี้คือมันแบบเหมือนมีลูกเล่นหลากหลายมากเลยนะครับ คือแบบค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว ผมเนี่ยก็ยังไม่ได้เล่นไปเยอะมากไงผมก็เลยแบบยังไม่ค่อยได้ทำพวกนี้นะครับแต่คือรู้ว่ามันมีระบบนี้อยู่เนาะ ดีดีนะครับ นี่เราลองกด equip ซิโอ้มันเดินตามผมเลยทุกคนดูดิโคตรเท่ต่อไปเนี่ยเป็นteleport นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่าจุด spawn คือจุดเกิดเรานะครับ อันนี้ก็ teleport ไปจุด summon ได้นะครับ ด่าน story ด่าน infinity แล้วก็ด่าน challenge นั่นเองนะฮะสำหรับ TP เนาะเดี๋ยวผมลอง teleport ไป story นี่เราก็เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็เลือกเนาะ เดี๋ยวทุกคนเห็นไหมมันก็มีด่านให้เลือกอะว่าเราจะเล่นด่านไหนนะครับ แต่ว่าดูเหมือนมันจะต้องไล่ลงมาเนาะแบบนี้ฟื้นผ่านด่านลงมาเรื่อยๆเนาะถึงจะสามารถแบบว่าเลือกด่านเล่นอ๋อ feel แบบ All Star อะไรอย่างงี้ทุกคน เนี่ยจะมี normal กับ nightmare นะครับแต่ถ้าใคร nightmare ไหวก็แนะนำ nightmare เนาะมันจะได้ emerald เยอะกว่านั่นเองนะครับเอาหน้าต่าง bug <laughs> ต่อไป item นะครับผมว่า item เนี่ยก็น่าจะเป็นที่เก็บแบบว่าเหมือน feel เฮ้ยเอาโอ้ย เดินมั่วแล้วกู น่าจะเป็นเหมือน feel แบบว่าเก็บของเหมือนใน All Star ทุกคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่เอามาใส่อะที่มันเป็นเม็ดทำเพิ่ม damage อะไรพวกเนี้ยนะครับน่าจะประมาณนั้นเนาะแล้วก็นี่ครับคือที่กรอกโค้ดนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมจอย Discord ด้วยนะครับเพื่อจะได้โค้ดแบบ Exclusive Code นี่ Exclusive Code หลอกให้กูจอยดิสไอ้เหี้ยหยอกหยอกหยอกต่อไปเนี่ยก็เป็น quest นะครับเหมือนว่าถ้าเราเนี่ยทำ quest เสร็จเนาะอย่างเงี้ยนะครับทุกคน10 wave on desert นะครับคือด่าน desert นะครับระดับ normal นะครับให้ได้10 wave ขึ้นไป quest ก็จะ complete เหมือนจะได้ของหรือเปล่านะครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยของนี้2 emerald หรอใช่ไหมทุกคนก็ลองมาเล่นดูนะ emerald นี่สามารถทำอะไรได้นะครับ emerald อันสีม่วงนะ emerald สีม่วงนะทุกคนคือเราสามารถไป reroll ได้นะครับเดี๋ยวผมหาตัวกันอยู่ไหนวะนั่นนะกูเดินวนรอบหนึ่งเลยเยเคนี่นะครับ เห็นไหมทุกคนนี่เราเนี่ยสามารถตัวละครมาสมมติเอาทันจิโร่ปุ๊บ reroll แม่นี่ผมได้นี้มานะครับ เอาเรื่องนะครับก็ใส่โค้ดไปนะครับอาจจะได้อันนี้ก็ได้ทุกคนใส่โค้ดทั้งหมดที่ผมให้ไปนะเผื่อจะได้นี้มาฟรีนี่เห็นไหมทุกคนแล้วก็แบบเอ้ยอันนี้ไม่ดีว่ะแม่ง เฮ้ยอันนี้คือโอกาสออกนะครับนี่ดีๆก็จะเป็นพวกสีรุ้งเนาะของผมมันก็เป็นระดับ3อ่ะก็คืออันนี้นะครับเอา reroll อีกรอบนึงโอ้โหหนักกว่าเดิมอีกรอบนึง นะครับขึ้นมาเป็นสีทองนะผมได้มาเป็นอันนี้นะครับ นี่เห็นไหมบวก damage 5นะครับ 5% แล้วก็ dot อะไรเนี่ยก็ไม่รู้นะพวก dot dot คืออะไร <laughs> นี่เห็นไหมทุกคนสามารถเอาตัวละครเราเนี่ยมา reroll ได้มันมีอะไรให้ทำหลายอย่างเนาะคือเราสามารถปั้นตัวละครคือแบบสมมุติใครมีตัวละครที่แบบว่าดีเหมือนกันนะแต่แบบไม่ได้ reroll ไม่ได้อัพแบบเกรดต้นแบบเป็นต้นไม้ลงมาแบบ skill ต้นไม้นี่ก็คือแบบกากอ่ะก็คือต้องทำตัวให้เก่งมันน่าสนใจมากเลยทุกคนนะ อย่าลืมเนี่ยครับทุกคนไปเล่นกันด้วยนะมาเล่นกันเยอะๆเนาะโอเคคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับนี่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม